สวัสดีจ้า มาได้ใจกินตำบักหุ่ง มื้อนี้แอนบ่หิวข้าวแอนก็เลยกินตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งว่าซั่นตำหัวผักกาดนั่นล่ะจ้า ก็ บ่มีหยังหลายดอกจ้าตำใส่อัน หยังก็ล่ะ ซาลามิบ่โอเว่น นี่ไหม ซาลามิ
ไหน
ซาลามิ แล้วก็ แอนตำใส่หมากอันนี้ไหมจ้าหมากพลัม แอนสมมุติว่าเป็นมะกอกมันสีดำ แซ่บอยู่จ้า ด้วยความขี้คร้าน ฮอดแต่ก็บ่หั่น มื้อนี้เขาเจ้าบ่พากันอยากข้าวแต่ว่าน้องโอเว่น ต้มมัน chicken noodle soup ให้กินก่อน เว้าอังกฤษก็บ่เป็นเว้าไทยก็บ่เก่ง พ่อบ้านเฮ็ดอิหยังก็แก๊กก็แก๊กอยู่ในครัว หาแนวกินเพิ่นว่ามื้อนี้บ่ต้องเฮ็ดกับข้าวว่าซั่น เพิ่นสิเฮ็ดกินเอา เพิ่นเห็นเฮาเมื่อยจ้าเพิ่นก็เลยว่า เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดกิน ของเพิ่นแต่ว่าแอนต้มมันซุปให้น้องโอเว่นกิน เฮ็ดให้กินตั้งแต่แอนมาฮอดเพิ่นหิว หมักพลัม ส้มอีหลีมื้ออื่นคือสิได้ที่คัก สิฮอดมื้ออื่นซ้ำบ่ เว้าเรื่องหยัง อย่าซ่าเด้อจ้ะ ช่วงนี้นะจ๊ะ กลางเดือนสิงหาแล้วนะ พระอาทิตย์เริ่ม สิลงเร็วนะคะ 2 ทุ่มเริ่มสิมืดๆจักหน่อยแล้ว เดือนที่แล้ว2 ทุ่มยังแจ้งจังปังอยู่นะจ๊ะ อยู่นี่พระอาทิตย์มันสิ ขึ้นบ่คือบ้านเฮานะจ๊ะ ถ้าเป็นช่วงสปริงกับซัมเมอร์เนี่ย พระอาทิตย์สิอยู่ดน ถ้าเป็นช่วง หน้าหนาว พระอาทิตย์สิมา สายสายจ้ะ แล้วก็กลับไว
I thought the facehugger looks exactly the same as it does when it's on the floor as it does when it's on top of the floor. Like, there's so many other things that I haven't been doing videos on, but it's just like this one thing I saw, I was just like, yeah, I'm gonna do a video on it.
หมักพลัม สมครับ
Just seeing animation mock up. So, the Overmorph also
แอนทำท่าเอามาใส่ให้มันคือมะกอกนะมะ อยู่นี่บ่มีมะกอกขายนะจ๊ะ มีแต่มะกอกอัน มะกอกฝรั่ง แล้วก็ยังแอนบ่เคยเห็นหน่วยสดนะคะแอนเห็นแต่หน่วยที่เขาเจ้าดอง อาจจะมีขายอยู่นั่นแหละแต่ว่าแอนหาบ่พ้อ เอามาลองกินซื่อๆดอก แอนเคยกินกับข้าวเกรียบกุ้ง สีชมพูสีชมพูส้มๆสมัยเป็นเด็กน้อย เว้าแล้วก็อยากกิน มีพี่เพิ่นแนะนำโตมาว่าเพิ่นเป็นคนใต้ เพิ่นเฮ็ดข้าวเกรียบ เฮ็ดข้าวเกรียบขายหรือจั่งใดนี่ล่ะแอนก็จำบ่ได้
Oh, ding dong.
กินอาหารง่ายๆกันนี่อาหารแบบ
Oh, ding dong.
สบายๆ มื้อนั้นมื้อที่แอนกินนำ ข้าวโพดกรอบนะแม่จ้ะเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็มี เฮ็ดข้าวเกรียบขายเฮ็ดขายหรือว่ามีขายนี่ล่ะ พูดถึงว่า คนที่เขามาเมืองแอนก็มีหลายภาคนะจ๊ะมีภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ซุภาคอะจ้ะพูดถึงเฮาก็เป็นหมู่พวกกันเนาะจ้ะเนาะเฮาบ่ซังกันนะคะ ถึงสิอยู่ภาคใดแอนก็ เป็นเพื่อนได้นะคะศาสนาใดก็เฮาก็เป็นเพื่อนกันได้ คำว่าหมู่มิตรภาพมันบ่แบ่งหรอกค่ะว่าต้องเป็นภาคใดจั่งใดนะคะ สมัยแอนเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ แอนก็มีหมู่คนใต้นะคะแล้วแอนก็มักเว้าลาวนำหมู่แอน หมู่คนเหนือแอนคือกันหมู่คนเหนือนี่เป็นรุ่นน้องแต่ว่าคนใต้นี่เป็นรุ่นพี่2 ปี เฮ็ดอยู่แผนกเดียวกันแอนก็มักเว้าลาวใส่แต่นำเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็หัวเราะมันก็ เว้าอิหยังแอนก็จำบ่ได้ แอนก็แกล้ง <laughs>
Oh, ding dong. Sit.
คิดฮอดอยู่จ้ะ
Sit down.
เป็นหมู่กัน
Sit down.
เป็นหมู่ฮักกัน เฮ็ดงานนำกันหลายปี ตอนแอนย้ายมาเพิ่นก็ เศร้าๆอยู่
Sit. No. Sit down. Sit down. Sit down.
ขอโทษนะจ้ะกินจั่งซี้ พอดีแอนค้าน <laughs>
Sit down. Sit down.
แอนบ่มีเจตนาสิกินมูมมามดอกจ้ะแต่ว่า ยับจับยับจับได้ก็มานั่งเลยจ้ะ มักพริกเผ็ดอีหลีใส่ไป5 เม็ด น่าสิ5 เม็ดบ่แม่น4 เม็ด เพราะว่ามื้อนั้นแอนใส่4 เม็ดแอนเลยคิดว่าเออเดี๋ยวลอง5 เม็ด <laughs> 5 เม็ดเผ็ด
Sit. Sit. Good boy. Good boy.
พริกหวานนี่หวานอีหลีนะจ๊ะ ลองไปหากินเบิ่ง
Good boy. Yeah.
Bell pepper นะแม่จ้ะ
Sit down.
มันมีทั้งอันหน่วยน้อยหน่วยใหญ่แต่มันหวานอีหลี แอนมักเอามาผัดใส่ แนวอยู่แนวกินมันหลากสีดีแล้วมันมีประโยชน์นะจ๊ะ มันมีวิตามินซีหลาย
Sit down. Sit down. Good boy. Good boy. No. Sit down. Hey.
แอนบ่คิดว่ามันสิส้มปานนี้แหม
Sit down. Sit down. Sit down. Good boy.
มะกอกแอน มะกอกสมมุติ
Boy. Yes, you are.
มีคนน่ะแนะนำเมนูมาหลายเมนูค่ะอยากให้แอนเฮ็ดหลายเมนู แต่ว่าแอนยังบ่พร้อมนะคะ เครื่องปรุงยังบ่มี ถ้าเครื่องปรุงมีจั่งใดก็สิเฮ็ดให้นะคะสำหรับเมนูต่างๆที่พากัน ขอมา ต้องไปหาเฮ็ดพร้อมนะจ้ะเมนูใดบ่เคยเฮ็ดก็ยังบ่กล้าลองเฮ็ดให้เบิ่งนะจ๊ะเพราะว่าบ่เคยมีประสบการณ์การเฮ็ด จั่งข้าวมันไก่จั่งซี้ ยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ เดี๋ยวต้องไปหัดเฮ็ดก่อนจ้ะ เราหัดเฮ็ดก่อนหัดกินก่อนว่าเขาเจ้ากินนำบ่ ก็สิกินอยู่นั่นล่ะจ้ะ แต่ว่าแอนบ่แน่ใจว่าข้าวมันเพิ่นสิกินบ่ พ่อบ้าน What you got?
What Owen likes. Nachos and cheese. Oh yeah.
Hi, lovely Owen. Owen, come say hi. Lovely.
Okay.
Lovely Owen and lovely Buck.
But I put
Oh,
extra on mine
okay, bugs, come on.
because he just has nothing on it.
Oh, okay, Ready to go?
Owen กินแล้วแล้ว You tell them what you eat.
I ate chicken noodle.
หวง
Hmm?
กินน้ำนะกินน้ำนะ เนี่ย เจ้า
Mine has onion on it.
กินกับนี่บ่
Mm.
กินกับอันนี้หรอกกินกับตำบักหุ่ง กินกับตำบักหุ่ง ฮ้อนเลยไหมกินเผ็ดหลาย
I put onion because there's flavor.
ยังพ่อบ้านกิน <laughs> เอาเนี่ยจ้าให้แอนบอกให้ฟัง ข้าวโพดอบกรอบ พ่อบ้านเพิ่นเอาไปอบใส่ชีสแล้วก็หอมหัวใหญ่ซอย หลาโอน กินได้ตำบักหุ่งดีกว่า
Chubby.
Mm.
Little chubby fat one with the big bum.
อย่างพ่อบ้านกิน
It's good.
ไปแล้วจ้า ไปแล้ว
Da, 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 da. Dad, you go.
No, he's not finished.
Oh, you go.
You.
You're the introduction.
Da, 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 da. Mom, you go then.
โอเค ไปแล้วจ้า ขอให้สุขผู้สุขคนนะจ้า มีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรง แล้วก็มีเงินมีงานทำนะจ้า สวัสดีค่ะ แทนแทน
Dad, are you gonna
You do, Owen. You do for daddy.
Dun, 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 dun. Sweaty Cup, and please subscribe for my mom's channel Ann Hancock. Thank you. And
Nacho, bye bye.
ส้มตำ
my chicken noodles, some bomb, bye bye, or whatever you.
ไปแล้วจ้าตำหมากหุ่งบ๊ายบาย